ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึง ช่วงที่เป็นรันเวย์ของเครื่องบินนะครับ ของเรือจักรีนฤเบศรนะนี่ อันนี้ก็จะเป็นรันเวย์นะ รันเวย์ที่เครื่องบินวิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้เรือจักรีนฤเบศรปลดประจำการแล้วนะครับ นี่โดยรอบ ไปครับเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงที่ เอ่อตอนช่วงที่เครื่องบิน take take off นะ take out นะ ด้านโน้นครับ ไปเลยครับ